ช่วงอาสาหาอาชีพ สนับสนุนโดย หนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมือง สื่อกลางของประชาชน บริษัทไทยกตัญญูจำกัด บริษัทมั่นคง สินค้าคุณภาพ คัดสรรผลผลิตจากธรรมชาติ สารปรับปรุงดินช้างให้ภูเขาไฟ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต พิชิตความจน ฟรุตซ่า เครื่องดื่มโซดากลิ่นผลไม้ T24 เครื่องดื่มชูกำลัง มีวิตามินซีและคอลลาเจน PM อาหารเสริมสมุนไพรแท้ 100% สำหรับท่านชาย ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ทุนมนุษย์รักโลก ช่วยตน ช่วยคน ช่วยโลก Increase อุปกรณ์เพิ่มสมรรถนะรถยนต์ ประหยัดเชื้อเพลิงทุกชนิด รักษาสิ่งแวดล้อม